ปรับลดราคาขายต่ำกว่าราคาประเมิน บ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนื้อที่ 173 ตารางวา อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ รายละเอียดบ้าน ชั้นบนมี 1 ห้องโล่ง 1 ห้องน้ำ ชั้นล่างมี 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ 1 โรงจอดรถ ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ 9.65 เมตร ลึกลงไปจากถนนประมาณ 47 เมตร อยู่ในแหล่งชุมชน การคมนาคมสะดวก ห่างจากเขื่อนเจ้าพระยาประมาณ 1.4 กิโล ห่างจากศาลากลางจังหวัดชัยนาทประมาณ 5.6 กิโล บรรยากาศเงียบสงบเพื่อนบ้านเป็นมิตร พึ่งพาอาศัยได้ ราคาประเมินจากสำนักงานที่ดิน 1,985,000 บาท ซื้อไปต่อยอดทำกิจการร้านค้า หรือจะซื้อไว้ทำเป็นบ้านพักอาศัย ที่ดินสวย ทำเลดีๆ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน ขายรวม 1,890,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง ราคามาจากเจ้าของโดยตรง ราคาต่อรองได้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0944642361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ